ทางขึ้นน้ำตกเพชรพนมวัฒน์
แล้วป้ายป้ายมันหลุดไปไหน
วันนี้มาท่องเที่ยวน้ำตก
มีเด็กอาบน้ำ
เสียงเด็กหน่อยเจียวจ้าวเลย แต่ว่าน้ำก็ยังมีเยอะอยู่นะ
นี่ยัง
เนี่ยยังไหลจ๊อกแจ๊กอยู่
ขาถึงจะน้ำ ตอนนี้น้ำมันเยอะอยู่
แต่ว่าน้ำบ่ใสหรอกพี่น้อง นั่น
น้ำใส นี่น้ำใสแจ๋วเลย
ใสที่ไหนล่ะ
นั่นไง ไม่เห็นยังไงนั่นน้ำใสเห็นปลาเลยน่ะ
อืม
เด็กไปนั่งอยู่ นี่ขับรถยนต์อยากอยู่เลยมั้ง